สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่องยังโอเครถไถซิ่งนะครับ วันนี้ เราพามาชม L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ มาดันดินนะครับทำ บ่อเลี้ยงปลานะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ใหม่ทั้งคนใหม่ทั้งรถนะครับ ได้รถมายังไม่ถึงอาทิตย์ครับ คนขับก็ขับยังไม่ถึงอาทิตย์ครับ อาจจะยังไม่คล่องครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่เลยครับ มาหัดดันนะครับ ความแรงก็ใช้ได้นะครับสำหรับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ตัวนี้ ดันเกียร์หนึ่ง High นะครับ เกียร์ High หนึ่งครับ ตัวนี้ยังไม่กล้าดัน เกียร์ High สองนะครับ เรามือใหม่อยู่ยังไม่คล่องเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ไล่ดินไปก่อนครับ ไปกองไว้ก่อนครับ คนขับก็คือผมเองครับ มือใหม่เลยครับ นี่ครับเสียงท่อดีนะครับ เสียง ท่อใส่แค่ปลายนะครับ ไม่ได้ เปลี่ยนพักนะครับ พักเดิมนะครับ ใส่แค่ปลายไม่ใช่ท่อลั่นนะครับ เพราะว่า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นี่ เสียงเขาดังอยู่แล้วครับ เสียงดีอยู่แล้วครับ ครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ออกงานสองคันนะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งคัน แล้วก็ L สี่ศูนย์ หนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ เทียบดูก็จะถือว่าใหญ่ พอสมควรนะครับ ใหญ่กว่า L สี่สิบ พอสมควรนะครับ ตัวรถนะครับ ก็อันนี้คนขับเซียนแล้วครับ ไม่ใช่มือใหม่ครับ เซียนแล้วครับ ส่วนคัน L สี่สิบ นี่มือใหม่ครับ นี่ครับเราก็เก็บมาไว้ข้างๆก่อนครับ อันนี้ก็เป็นคูข้างๆนะครับ ทำคูข้างๆด้วยครับ พอได้เดินด้วยนะครับ ตรงนี้ส่วนตรงที่รถอยู่นี่ก็จะเป็นบ่อนะครับ บ่อเลี้ยงปลานะครับ ทางนู้นก็เป็นคูนะครับ ที่เก็บแต่เมื่อเช้าแล้วครับ สำหรับ แอล สี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ตัวนี้ แอล ห้าสิบ ก็จะสี่สูบนะครับ ก็จะต่างกันนะครับ แอล ห้าสิบ นี่นะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี นะครับ ส่วน แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นี่นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ซีซี นะครับ ก็จะดันกองไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไล่ดินมาเรื่อยๆนะครับ เราจะต้องไม่ต้องลากยาวนะครับ ดูเทียบกันนะครับ ความแตกต่างของตัวรถนะครับ ขนาดใบดันนะครับ ก็แตกต่างกันนะครับ นี่นะครับ ดันเต็มใบเลยครับ สำหรับ แอล ห้าสิบ นะครับ ถือว่าแรงนะครับ คนใช้เยอะครับ คูโบต้านี่ แถวบ้านผมมีแต่คูโบต้าครับ ยี่ห้ออื่นก็มีปนนิดหน่อยครับ เสียงท่อดังดีมากครับ สำหรับ แอล สี่สิบ ครับ ใส่แค่ปลายนะครับ ปลายไทเทสวยๆครับ แอล สี่สิบ นี่ก็ผมขับเองนะครับ มือใหม่เลยครับ งานแรกนะครับที่เรามาดันนะครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ หมู่บ้านผมก็ไม่ค่อยมีรถใหญ่นะครับ ใหญ่สุดก็ ห้าสิบ นี่แหละครับ คันนี้เลย แล้วก็จะมีเป็น สี่เจ็ด นะครับ สี่เจ็ด หนึ่งคันนะครับ นอกนั้นก็ มี แอล สี่สิบ นะครับ สี่คันนะครับ แล้วก็ สามหก นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีจอห์นเดียร์ สามหก อีกหนึ่งคันครับ มี เก้า คันแล้วครับ ตอนนี้ทั้งบ้านนะครับ ก็จะเป็นคูโบต้า แปด นะครับ แล้วก็จอห์นเดียร์ หนึ่ง นะครับ รถเยอะมากครับ หมู่บ้านผม ผมก็คันล่าสุดเลยครับที่ออกมานะครับ เพิ่งมาส่งวันเสาร์นะครับ ก็แถวนี้นะครับก็จะเป็นนาโคกนะครับ นาโคกก็ไม่ค่อยได้ข้าวกันนะครับ แล้วก็ข้าวยังราคาถูกนะครับ ดันปรับที่ทำ บ่อเลี้ยงปลาดีกว่านะครับ เจ้าของนาบอกจะทำนาให้น้อยลงนะครับ แล้วก็มีคูด้วยครับ มีคูกลางไว้ ปลูกผักสวนครัวปลูกอะไรได้หลายอย่างนะครับ ข้าวราคาถูกนะครับ ปุ๋ยยังแพงอีกนะครับ เราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ทำบ่อเลี้ยงปลาแบบน้ำตื้นนะครับ เจาะน้ำแล้วก็ใส่น้ำ เอาน้ำใส่นะครับ มีระบบน้ำนะครับ เลี้ยงปลาขายดีกว่าครับ ข้าวมันราคาไม่ดีนะครับ ไถแล้วขุดมาแล้วก็ดันมาเรื่อยๆนะครับ เสียงท่อจัดจ้านจริงๆครับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ รถยังไม่ถึงอาทิตย์ครับ ตัวนี้ ดันเต็มใบก็ล้อไม่ค่อยฟรีเท่าไหร่นะครับ ถึงจะน้ำหนักเบานะครับสำหรับคูโบต้ารุ่น L Series นี่ น้ำหนักเขาจะเบานะครับ เหมาะกับนาน้ำนะครับ แต่งานดันเขาก็ใช้กันได้ครับ ไม่ได้เป็นข้อเสียมากครับ แต่ ถ้าใส่เวทถ่วงล้อไปเนี่ยก็จะเพิ่มน้ำหนักได้อีกนะครับ ตามจริงดินทรายแบบนี้นะครับ ดันเกียร์ไฮสองจะดีกว่านะครับ มันจะเร็วกว่านี้นะครับ แต่อันนี้เรามือใหม่นะครับ ยังไม่คล่องเราก็เลยดันเป็น ไฮหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะคล่องเองนะครับ เป็นมือใหม่อยู่นะครับ การเลี้ยงใบมีดอะไรก็ค่อยๆเรียนรู้ไปครับ เลี้ยงยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ค่อยๆจับจังหวะนะครับ ค่อยๆเรียนรู้นะครับ แล้วมันจะชินมือนะครับ เขาว่าอย่างนั้นนะครับ เราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ทางนู้น แอล ห้าสิบ ก็ไถก่อนนะครับ ไถแล้วค่อยจะกรีดไล่ดินมานะครับ ไถขูดดินก่อนครับ ไถอาจจะยังไม่ค่อยเข้าครับช่วงนี้ มันฝนยังไม่ตกเลยครับแถวบ้านผมนะครับ แต่ที่อื่นนี่ตกสองรอบแล้ว แต่บ้านผมยังไม่ตกอีกนะครับ ครับสำหรับจุดนี้ก็จะเป็นคูนะครับ เป็นคูที่เราจะทำไว้นะครับ เจ้าของนาบอกว่าให้ทำเป็นคูกว้างพอสมควรนะครับ เขาจะเอาไว้ปลูกผักนะครับ ก็คือทำนาให้น้อยลงนะครับ แล้วมีพื้นที่นะครับ เลี้ยงปลาปลูกผักนะครับ นี่นะครับ ก็คูก็จะเป็นจุดนี้เลยครับ สำหรับงานบ่อนะครับ L ห้าสิบ ก็ดันดินมาไว้นะครับ มากองไว้นะครับ เราก็จะดันไปตรงที่เป็นคูนะครับ ถ้าเราดันยาวอย่างเดียวนี่มันก็จะเปลืองนะครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับ สนใจปรับที่นานะครับ เกรดดินนะครับ หรือทำบ่อเลี้ยงปลานะครับ ในเขตอำเภอนาโพหรือใกล้เคียงนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ ก็สามารถสอบถามได้ทาง Facebook เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องยังโอเครถไถซิ่งด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ